ต่อไปพลบรรจุ
ครับ
เอาพลบรรจุม้วนมาอีกฝั่งหนึ่ง มาวิ่งขึ้นเหมือนกันทำตรงข้ามกับพลยิง อ่าอย่างนั้นเลย
โอ้ไม่เจอหน้าระเบิด
ต่อไปพลยิงอ่ะ
คนละครับครับ
พลละครับ ม้วนไปฝั่งนู้น นะขึ้นก็ไปนั่ง
หมูท้าสบาย
โอเค ต่อไปผู้ครับหมู่ ผู้ครับหมู่มาวิ่งมา
แล้วก็หมูท้าสบาย
สบาย
เจ็ด
อ่าเสร็จแล้วผู้ขับหมู่รัดปอกรัดลำกล้อง
หน้าในสีเดียวกับกระบอกปืนเลยนะ
เอารัดลง
เอ๊ะตาเราดิ หน้าในสีเดียวกับกระบอกปืนเลยอะ
เขาเรียกว่าพรางไว้
อ่า อันนี้เป็นการขึ้น
ทางกลางคืน
ประจำตำแหน่งนะประจำ
ท้าสบาย
บนรถ ขึ้นประจำบนรถ ต่อไปครับ ภารกิจในการก่อนการเคลื่อนที่ไปทำงาน ผู้ขับหมู่ผู้ขับหมู่หันไปหันไปหาพลยิง แล้วสั่งว่าตรวจเครื่องมือเครื่องใช้
ตรวจเครื่องมือเครื่องใช้
ตรวจเครื่องมือเครื่องใช้
อ่าทีนี้ทำอะไรบ้างเอาทีละคนทีละคนทีละคน
ท้าสบาย น่าสบายเลย
เอาถูกแล้วพลยิงไอ้พลขับก็ทำถูก
จากกล้วย
พลขับทำอะไรบ้างเอาพลขับก่อนเอาเบรกแต่
จากกล้วย
อ๋อ เอาเอาดูลองเบรกลองเกียร์ลองคลัตช์
ขับเลย น้องขับ
ก็เป็นเกียร์ปกติไหมครับเนี่ย
พาถึงไหมเนี่ย
ใช่ครับเกียร์เกียร์ธรรมดา
ขายมึงถึงมั้ยเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วต่อไปหน้าที่คนอื่นบ้างหน้าที่พลบรรจุพลบรรจุ พลบรรจุลงรถครับ อ่าไม่ต้องลงไม่ลงลุกขึ้นยืนเปิดเครื่องปิดท้าย จับยังไงจับให้ถูก ไม่ใช่ครับมือจับอีกมือนึงมือขวาจับที่หูหิ้วนี้หูหิ้วข้างตัวเนี่ยอ่าเปิด เสร็จแล้วชะโงกหน้าไปดู รายงานมาเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่าปิดปิด
เรียบร้อย
แม่รู้ตาย
กลับเข้ามาที่เดิม
ห้ามรู้
พลยิง พลยิงพลยิง อ่าพลยิงเปิดกล้องเล็งขึ้น
ยิงรถคันนู้นไม่เล่นเลยอ่ะ
ปวดยิงอนุไม่เล่นเลย
เปิดกล้องเล็งขึ้นเสร็จแล้วดูในกล้องเล็ง รายงานกล้องเล็งเรียบร้อย
เรียบร้อย
ลงเลยเรียบร้อย
อ่าปลดปลดซองกระสุนปืนชี้ตำบลกระสุนถูกออก ลุกขึ้นดึงคันลังหนึ่งครั้ง อ่า อ่าเสร็จแล้ว เอาลืมหน้าที่ผู้บังคับหมู่หน้าที่ผู้บังคับหมู่ยก ปลดปลอกรัดลำกล้องขึ้น อ่า พลยิงหมุนปืนขึ้นหมุนขึ้นหมุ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 นเร็วเร็วเร็วเลย
ตีหัวมึงครับหมูนะ สอนวิธีจับด้วยครับ
เอาหมุนซ้ายหมุนขวานักเรียนล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อน
มันจับมันก็จับที่จับดิไอสอน ไม่ใช่นี่นี่
ล็อกนี้ล็อกนี้ตัวนี้ล่างเออล็อก
ฟาดออก
กดลง
ไม่ตลกวะเนี่ย
เอาหมุนไปซ้ายไปขวา
ไม่สอนมีที่จับเออ
เออ
เออเอา
หมุนดิ
อ๋อหมุนกลับเข้าที่เดิม
ถ้าสบาย
เอาหมุนลงหมุนกลับเข้าที่
ถ้าสบายไปทำอะไร
อ๋อ
ยอดเสกโคตรเทพอ่ะ
เอาเก็บปิดกล้องเล็ง
ผู้ครับหมูดิ
ก็หมูท้าสบาย
อะไรมึงเนี่ยปิดกล้องเลย
ปิดกล้องเล็งขึ้นเอาดันแรงแรงแรงๆเออ เสร็จแล้วพลยิงหนาลั่นไกลทั้งปืนชี้เป้าทั้งปืน ร้อยหกอ่า โอเค
ไอ้จ้า
ทีนี้ต่อไปหน้าที่ผู้ขับหมู่ผู้ขับหมู่จะมีแผนที่กับเข็มทิศเช็คบนรถได้ไหมเข็มทิศ
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ผู้ขับหมู่ลงรถ
ไม่ต้องขึ้นแล้วตาสบาย
เอาไปออกไปห่างตรงนู้นเช็คแผนที่เข็มทิศกล้องส่องของตาผู้ขับหมู่ไปทางไหน ออกไปตรงๆทางนู้นเออ อ่าลองทำท่าเช็คกล้องส่องของตา
เช็คไปทางไหนครับ
กล้องของตาก็ลองทำมือดู แผนที่เข็มทิศ อ่าเช็คแผนที่ดูเข็มทิศ อ่า
เดี๋ยวตัดรถดิ
ปืนพกใช้ได้ไหม อ่า เรียบร้อยเอากลับเข้ามา
ร้อย
เหี้ยพี่เบลพี่เบลได้แค่หกสิบเองวะ
ตาสบาย
ผลยิงผู้ช่วยยังไม่จบหน้าที่ผลยิงผู้ช่วย ผลยิงผู้ช่วยก้มไปดูกระสุน อ่าสมมุติสมมุติมีกระสุนนะสังหารสองพูดตาม
เจอแบบนี้ ตาสบาย
สังหารสอง
หารสอง
ต่อสู้รถถังสอง
ประตูรถสั่งสอง
ต่อสู้รถถังสอง
ระเบิดพลาสติกสอง
ระเบิดพลาสติกสอง
พลาสติกสอง
อ่า แล้วก็เปิด อ่า เอาพลยิงผู้พลบรรจุรายงาน ปืนกระสุนและอุปกรณ์ทำความสะอาดเรียบร้อย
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 อ้าวพลยิงพลยิงรายงานทั้งหมดเรียบร้อย
ทั้งหมดเรียบร้อย
อ่า อันนี้เป็นขั้นการตรวจเครื่องมือเครื่องใช้ ต่อไปภารกิจยิงอ่าภารกิจยิง สมมุติสมมุติ เป้าหมายเกิดทางฝั่งขวาของตัวรถ ฝั่งขวานะไปนู้น ฝั่งขวานะ พลยิงพยุดผู้ขับหมู่ผู้ขับหมู่ลุกขึ้นยืน
โอ้ยคนตลกหัวเนี่ย
ลุกขึ้นยืนปืนนู้นปืนนู้นอยู่ฝั่งซ้ายเป้าหมายอยู่ทางซ้ายเอาสองกล้องมาทางซ้าย
ตาสบาย
ออกขวาครับ
เออ ขวาเออขวาพูดผิด ปืนนี้ทางซ้ายเอาสองกล้องมาทางซ้าย สองกล้องสองกล้อง
กล้องอ่ะตาสบาย
อ่า
โอ้
เอาเลยครับทำตามทำตาม
ตาสบาย
นักเรียนผู้บังคับหมู่มีสองคำสั่งคำสั่งแรก ตรงนี้เตรียมยิงกับตรงนี้ตั้งยิงถ้าสั่งว่าตรงนี้ตั้งยิงต้องลบยกปืนลงจากรถแล้วก็ทำการยิง ถ้าสั่งว่าตรงนี้เตรียมยิงก็สามารถยิงบนรถได้นั้นผู้ขับหมู่เลือกเอาจะเอาเหนื่อยหรือเอาไม่เหนื่อย
ตรงนี้เตรียมยิง
อ้าวตรงนี้เตรียมยิงชี้ด้วยชี้ด้วย
นี่มันท้าสบายชัด
เอาดิครับสั่ง
ตรงนี้เตรียมยิง
โอเคเอาผู้หมู่ปลดปลอกล้าลำกล้องลง ปลดออกมา ลงแล้วครับจอดรถลงรถ
ไป
พลยิงหมุนปืนขึ้นหันไปทิศทางเป้าหมาย ผู้ขับหมู่ลงรถดิครับ ผู้หมู่ลงรถมา ผลบรรจุลงด้วย
จุดลงไป
ผู้บังคับหมู่มายืนหน้ารถผู้บังคับหมู่ปืนนู้นไปยืนท้ายรถนะมันจะทำตรงข้ามกัน
วอวอวอ
คนพลขับไปยืนท้ายรถนู่นเลยพลขับ
หน้าติดขมเหลาไงท้าสบาย
พลขับหนึ่งเก้าเก้าไปยืนท้ายรถครับ
ยังไม่ทันเริ่มยิงเลย
เออ
หน้าดำเลย
พลขับปืนนู้น
เจ๋งๆนะ
เป็นญาติฝั่งไหนปอพูกินนะ
มายืนหน้ารถ หลักการจำง่ายๆคือเราจะไม่วิ่งลอดลำกล้อง นะเพราะหัวมันจะฟาดลำกล้องเอา ผลยิง
แท็กซี่ทำไร
นะค่าศึกอยู่ที่ระยะประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เซ็กซี่
เจ็ดร้อย
นะถ้ายิงอย่างนี้โดนดาบเทวดาแน่นอน
<laughs> เซ็กซี่
ผลยิงอยู่บนรถครับนั่งบนขาย่างเลย
โคตรโนเลย
อ่าเปิดกล้องเล็งออกมาสิครับ เปิดกล้องเล็ง